กูจากกลัวที่เล่นจูนเลยนะ มองเชื่อมาต้องที กูแกนมาถึงอำเภอพอเดินขึ้นอำเภอประหลัดว่าเพื่อ นายไปเอาเมียมาเลยยัง มึงว่าเพื่อกูว่าแลจะพาเอาเอง เดินไม่รอดแล้วไม่รู้เอามาเลยยัง ประหลัดจีนะกูกลับไปเอาไม้ กูนึกในใจไม่ตายห้องวันนี้ไม่ติดตายต่อเรื่องเลย กูยกมือไหว้ประหลัดเลยกูว่าตันประหลัดตีก็รบ ถ้าท่านให้ผมกลับไปเอาไม่ท่านท่านพารถไปรับหน้าได้อะ อย่าว่าเดินขึ้นอำเภอลงได้เองก็ไม่รอดแล้วเออ อย่าไปพูดว่ามันเสียรายเวลาเสียไม่มีสาระ มันเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้ มันลำบาก ทีหลังอยากจะไปลักไรของก็เหล่ารู้วันมั่งอย่าดื้อนักแรง วันนี้เนี่ยฉันจะบอกให้รู้กันทุกคนนะพูนแก้วเปียกว่าฉันอยากจะมีเมียใช่โย เราได้คุณนายแล้ว ท่านเจตี้วีรพลได้เมียก็พอได้ทำกับข้าวบุเรากินบุเราไม่ได้แรงดี ว่าไงบ้างอะน้อง ถ้าพี่จะมีเมียสักคนเนี่ยเธอว่าไงบ้าง
จะไปว่าอะไรเรา ก็ชีวิตของพี่ไงล่ะพี่มีเมียน้องก็ดีใจแล้วจะได้มีพี่สะใภ้ไง ดีใจที่พี่อยากจะได้ใครเป็นเมียคะ ผู้หญิงที่ไหนนะมาทำให้พี่ชายฉันรักได้อะ
ผู้หญิงที่พี่ต้องการ เธอหน้าตาสวยและเป็นเด็กบ้านนอก เธออยู่ที่นี่ก็ชื่อว่าดาวเรืองลูกสาวของยายเตือนลูกเลี้ยงของตาแคล้ว มันไม่อยากสำหรับการที่จะได้เพราะตาแคล้วมาเล่นการพนันที่บ่อนของพี่บ่อยเธอรู้ใช่ไหม มันติดหนี้พี่บานตะไทย พี่จะต้องเรียกลูกสาวหรือลูกเลี้ยงของมันมาไถ่หนี้
มาแทนค่าใช้หนี้
ใช่ ถ้าพี่เบื่อมันวันไหนนางดาวเรืองเธออย่าลืมว่ามันสวยนะพี่จะส่งให้ไปเป็นโสเภณีที่ซ่องของน้องรักของพี่ไงล่ะ
นี่พี่ชายรู้ใจน้องจริงๆเลยอ่ะ แน่นอนที่สุด แน่นอนวันนี้น้องจะให้รางวัลพี่สองหมื่นบาทเอาไปเลย จัดการให้สำเร็จน้องจิรอจ้ะ จะไปเปิดร้านก่อนนะคะอืมสำเร็จนะพี่ให้โชคดีละ
น้องเบ้า
ครับ
มาหน้าเบ้า
มาน้ำร่วง
ทำไร
ผมเปิดร้านคาราโอเกะปลานไหม
คนตายอะนี่
ครับ
มีลังคาเปล่ากันแล้วคนตายกว่าป้าร้อยขึ้นเราบานมาไหมน้อง
ไม่ได้ครับเลยเราเออยุ่งเต็มที่เลย เดินทริปไม้ตรงกลางไม้ไม่ได้ครับเลยผมละมา
แต่ไม่จริงเปรตเด้อ
ไม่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 กับไม่ได้มาครับ
ไม่ไม่ได้มาจริงเปรต
ไม่ไม่กับไม่ไม่ได้จริง
เปรตไม่เตะจริงออกไปไหนแล้วเปรตกลักๆเลยพวกนี้
ละมากเลยอ่ะ
นี่
ครับ
โอ้มาเที่ยวงานกันน้องนะ
ครับโรข้าวนั่งมาผมมาเตียมันอันนี้สิมาเรากันเจียนจอบในวัฒนธรรมใช่ไหมน้อง
เออร้อยเลยว่าว่า นี่แหละขึ้นมาไหม
ไม่ขึ้นก้นตอกมาได้มา
โอ้ เปิดร้านคาราโอเกะ
ครับพี่เด็กไม่ไม่พี่เลยวันนี้ไปเล่มั่งตลอด พี่อามาพี่ไม่ใช่ผมมาย่อมาแต่ปากเนื้อผมได้เด็กไม่ไม่มาพี่ไม่ใช่มาย่ออามาพี่เลย เด็กอีจ้านก็ยังลาว
นี่
ครับ
แค่เลยไหมเหรอถ้าแค่ก็ไม่เอา
แค่เพื่อมาเด็กสิบเจ็ดสิบแปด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 
อันหัวแก่รอยแล้วจ้อง เด็กอามาพี่
ครับ
แล้ว ราคาคิดเรื่องของเรา
คิดยังไงกับราคาคือเล่นกันได้ คือต้องมา คือต้องมา
ไอ้ร้อย
ต้องมากลางคืนนี้อร่อยจวงเกล้านี่ปั่นเจ็ด
ไอ้จอย
คือเด็กไม่เจ็ดมันกินเพิ่ม
โอ้ นี่
ครับ
หากวันนี้มึงเอามาจ้องตึงเถไหมหรอ
ตึงเตไม่ต้องว่างเลยหรอกเง
ฮะนึ
ครับ
โอ้เฮาห้าร้อยเอา ห้าร้อยเอาไปเลย ไปป้าเด็กมาหนึ่งคน
ฮะพี่ล่วงกล่าวป้อมตีนี้นะลูกนะอย่าจ้านะ
โอ้ ก็อย่าจ้า มึงนี่อย่าจ้า
เออจ้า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 
ไอ้ร้อย
แผ่นดูด
โอ้ ปากเตีบไปก่อนแล้ว แต่มันดีดีข้างเทพจารี นะ
ครับ
แสดงว่าไม่มีปัญหา ไปป่าเด็กมาเลย
ครับพี่หลวง
ใช่
คือว่าเด็กกันปุ้มปลามาส่งให้ตึงตีเลยก็จะมาลองดักบล็อกเลยแหละ
เด็กนี่
ครับแต่ว่าล่วงกล่าวก่อนลองนะคือว่าปันนี้ต้องลองคือคือเด็กกันก่อยเอาคือผมมาป่าไม้วันนี้เลยแต่ว่าล่วงกล่าวต่อเช้า
ใช่
คือคืนนี้มันกลึงคืนแล้วมันไม่เต็มคืนมันกลางตุ้นกันจะมาลอง คือว่าคืนนี้ก่อยเอาคือก่อยเอาต่อเช้าคือว่าคืนนี้เรากั้งให้ปอกไก่ขี้ก่อนนะคืนเราลองนะ
มันร้อยคมหรือหม้อหนวดก็
นะลอง
เออ
ลองตึงตีตีนี้เจเว่นอย่างไรลองตีนี้เจเว่นอย่างไร
ใช่แล้ว
ผมผมผมแหวะแหวะแหวะไปพ่นรถ
พ่น
องยากน้ำก็ลำตุ่มไว้กลางเดชมา วะ เสียงไก่ที่ ว้า ไก่เจ ไก่โทษ ปะ ผมได้เพื่อนนะ เสียงมูร้องในคอกรี รี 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 เสียงเครียด เสียงกบ กบไปขวากบไปขวา เสียงมาบรู เฮ้ยอย่าชาดเก่งจริงอย่ากวนดงอัดวีซีดีไม่เชื่อชื่อ เสียงวัวมอเสียงงางวาง เสียงแมวเสียงแมวจำได้ไหมเปียกจำได้ลงเล่ กุ้งเอ้ยกินข้าวได้แล้วกุ้งเอ้ย ไอ้เลยแมวเลย แฟนชื่อดินกุ้ง บ้าคลั่นเลยเปียกก็เลยมึงไม่บอกว่าแมวไหนเรากูนึกว่าแมวเด่นกุ้ง น้องบ่าวกูเด่นกุ้งเนื้อนูกุ้งกูเกลก็เคยเหมือนกัน เฮ้ย เออหนังปักพ่อถือว่ามีความสามารถทดสอบสมองถ่ายปัญหากันวะ เออปัดปรือว่าคนพาดมาทางนี้เดี๋ยวนัดเบี้ยคนหลัก กูตามก่อนว่าปลานูเข้าปลานี้เข้าตรงกลางคลองไอ้ไร คลองโทก ขนาดบอกได้อย่างตายโทกนะ ก็ต่อไปทางอะไรเดินไม่ได้ทางมาลาโกโทก วัดอะไรไม่มีพระวัสดุก่อสร้างโทก ปลาไรเปียกมดปลาปลัดโคลงโทก ปลาไรหนังยองปลาขี้โทก ปลาไรเหยียดมาปลาพัทลุงโทก อุบาท เวลาก็บวชพระก็โกลัวกับใบไรโกลัวกับใบมีดปิดโกลัวกับคิวแบบ แม่ปิด ตามมังดากูช่วยเด้ เดือนอะไรสามสิบวันกันยายนถูก ยี่สิบแปดวันกุมภาพันธ์ถ้าสามสิบวันกันยายนสามสิบเอ็ดวันเดือนสิงหาคมเดือนอะไรสี่สิบห้าวันเดือนครึ่งถูก เออเปกูเปกู โบแกตายหัวไม่คนดี อย่าว่าแต่คนต้องเออกองไม้ก้นงูเป็นไอ้เนี่ย ยกตัวย่างใกล้ๆไม่มีก้นอยู่ในรังมากินนอนเจ้ย พอแม่มกว่าก็เป็นตัวพองอก้นตึงเหยียบเบี้ยเป็นอากูมีคนจะลาดใบก้นหมูเก๋ตาย <laughs> แล้วมึงเล่แล้วตกซากเบื่อไม่มีก้นจิ้มเกลืองแซบจะตายซากเบื่อยินต่อบี้ลัวอ้อบัวเตี่ยมปอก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  เขาได้แกงปลดซากเบื่อแกงเซ็ตก็ตักให้สักถ้วยไม้ซากเบื่อไม่บ้า โบแก่ตายไม่ก้น เอ้ ใครเด็กมึงเล่ตอกไม่มีก้นว่าเหี่ยวอย่างเดียวทำได้ไม่เป็นพืช ใครเด็กพองอก้นตึงโดหนังคาราโอเกะ ไปก้นโบแก่ตาย ข้องไม้ก้นโบไอ้เปียก กูตามมึงเตี้ยลูกปืนแกยิงก็ตายอันก้นยังรักเส้นเหนือ ไอ้ผมข้างคาดเละ วันนี้มาเวะกันตุลี่กว่าเจอไก่ตดไอ้เปรตนี่ลงไปยิกเลือกวาดก็เวี่ยวว้าวเวี่ยวว้าวก็มาเจอกับข้าวกลางทาง ไปเลือกวาดก็เจอเลนเครียดว่าลาดเปิดทายเรา ไม่อยากให้เปิดเปิดตายก็ไปลาดสดเหรียญโบลาว เออร้อยร้อยร้อยเออเจอโอ้ปานนั้นเลยเจ้าเออร้อยโรเมียเคยโอ้ร้อยเจ้ ข้อต่อไปตามมา กูตามว่าไรไรเออ พวกเจอนุดปลุย เอ้ ก็ต่อไปเอาตามมาตามมายาก รถอะไรสี่ล้อรถยนต์สองล้อรถมอเตอร์ไซค์รถอะไรไม่มีล้อรถน้ำพักโตก ไปเหลากูเตียน ยุงอะไรครบแล้วไข้เลือดออกยุงลาย ยุงอะไรครบแล้วต้องฉีดยารอบดื้อยุงอ่างมา งางเอืออ่างมายุงอ่างมางางเอือ
แรงจนเปรต อันเออเรากัดครูไว้ครูมึงเอาม้วนเลยนุ่มปกกูกัดครู และลูกจะไหวหรือพระพุทธทั้งพระธรรมทั้งพระสงฆ์อัญเชิญพ่อทั้งสามองค์ลงมาโยในขวดเหล้าขาว ป่าพระศรีรัตนาชัยมาดองยาเลย นั่นเออ นี่มาเล่นที่นี่กลองมันคนไม่ม้วน หน้าปลือนี่เหล้าก็ไม่กินในวัด ก็ไม่กินในวัดเออก็ไม่กินเหล้าในวัด เห็นแต่ตื้ออยู่เลยพอกินในขวด ก็มีตีลงในลานวัดเดี๋ยวมือกัน ไอ้เมืองไทยเรากำว่าห้ามกินเหล้าในวัดนี้วัดไหนทำได้กูถือว่าเก่งผู้นำ เป็นวัดที่ว่าสามัคคีกันจริงๆทำได้ไม่ใจง่ายเออจริงเออ เออแล้วเหล้าก้าวนี่มึงเชื่อได้แรงว่ายาบ้าเรา นี่เออ แรงว่าเปลือกมึงเห็นกูกินยาบ้าจะตุ้งอยู่ตามหัวปานไม่น้อย เหล้าก้าวไปนะจะพลิกอยู่กลางรถ จริงเออกินก็หมากๆเล่นกันใจสาร ลำบากเมื่อลำบากเมื่อ
พี่จ๋าพวกเราไม่ได้เจอหมอรักษาร่างกายน้องไงเสียทีอะคะ แต่ก็ว่าไปต่างนี้เจอผูกเข้าซ้ำยอดน้อง ทราบข่าวว่ามีหมอดีอยากรักษาร่างกายให้เป็น เพราะฉะนั้นเราเข้าไปตรงนั้นเอออย่าหน่อยเนื้อจำใจหน่อยเออเกิดเป็นคนว่าไงไกลไปตึง เขาบอกว่าเกิดเป็นคนอย่าโทเท บางคนธุรกิจล้มจมอ่ะกูไม่ทำไรแล้วคลานแล้วทำแล้วผิดหวังไปคนแทนคือคนแกไม่โท คนแกโทนคือคนที่ไม่แท้ เออเรื่องจริงเออจำไว้ คนแท้คือคนแกไม่โทคนโทคือคนที่ไม่แท้ เออแล้วคนไปซื้อหนังสือมาอ่านเออในเซเว่นเออ เออไปซื้อหนังสือเขียนว่าผู้สำเร็จในชีวิตอันสูงส่งเขาทำปลือไอ้พวกแกมีความสำเร็จในชีวิตอ่ะมึงจำไว้ได้แก้วนะชีวิตมันล่มละลายพังปีเดปีนาดมาไม่รู้เท่าใดกว่าจะสำเร็จเพราะฉะนั้นคนแท้คือคนแกไม่ท้อจำคำนี้ไว้น้อง ค่ะพี่แต่บางครั้งทำใจไม่ได้ชาวบ้านนินทาว่าน้องเป็นโรคเรื้อนน่ะอำแรงนายเป็นและคนบ้านเราเลขเรื่องเผือน ขิงเอ้วันก่อนกูลงอบตบอกกูไม่ได้โบ้บ้านเราบุยปากันคลักคลัก อันนี้พี่ทองเคยลงอบตครับ ปันปลื้อเรื่อยทองได้เสียงเดียวอย่าดีแม่มจัด เฮ้ยหมดขาเล่าเจ็ดเบิ้ลได้เสียงเดียว ผมกูไปหาเสียงน่ะลวกว่าไม่ต้องมาเดนเออเท่านี้กันเน้นรวนกันเร็วพลิกไอ้มึงปีนมาเร็วอย่ามาประวัติสื่อเล่าตั้งให้ผักผวกมั่งหมดขาเล่าเจ็ดเบิ้ลได้เสียงเดียว เสียงไงกะเคยกับมึงไงเนี่ยใช่ใช่กับพี่ร้อยกูจำไม่ใจได้ว่ากูลงเบอร์ร้อยนี่ ลงกับพี่น้องโยนนี่ แหล่เพียกจะดูบ้านว่าลูกกะเนนควายโมตื้อใจไปก้นคนเมาเหล้าไปรับพี่อยู่กลางทาง ใช่เพียกไปไปก้นคนไอ้ตองอะไรว่าเมา กว่าจะไปก้นคนเนี่ยพอดีไปกลางดนก็เขียนว่าเมาไม่ขับกูรับเสียเลย เคยเขียนไว้ไปเจ้าวัดเจ้าวัด โอ้นายดาบวัด เปียกรู้จักปีนเละมาใช้กว่าอยู่บ้านตามมาแล้วมาก็ต่างสื่อสาร กินแก่ตายนะก้าวสั้นลูนึงเรามาช่องเดือนกินหมดเลว กูไม่ใจหมดกันเดี๋ยวกินวันเม็ดไอ้อุบาท เอออย่าแย่งหมาก็เต่าได้ตังสื่อสารช่องพันเจ็ด ข้าวสั้นเลยเป่งจังตั้งช่องพันเจ็ดไม่สั้นประภูมิกูแค่รถเครื่องชนก็งอฮักแต่ว่า พอเล่าก้าวปากเล่มบิดโอเคตายบิดรถ <coughs> หนังปักพอน สักเดียวเคยผ่านมาจะได้เท่าว่าผูกเข้าซ้ำโยดไปต่างกันไหมค่ะ ไม่ไม่เคยลืมพระคุณของพี่ทั้งสามพักผ่อนให้สบายใจ เออปักพอนไอ้เปียกดูเมียกับไม่อ่ะ ปรือไม่อ่ะเปียกคลานกู เมียโอ้เสียงมาเอาเตือนนะพระนุ ถ้าคนกลับบ้านไปตัดยางอย่ากลับก่อนเว้ยนั่งไม่รู้ก่อนเว้ย อ่าอยากกันไหนนั่งเกณฑ์คุณเล่นนะ เอออัดวีซีดีก็ไอ้ก้าวไปในกลองมาหนังหน้าจอเขา โอ้เตือนหมดตู้ เบ้อ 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 โอ้ยแก้วทำได้นะเที่ยงมาเบ้อ เบ้อ เบ้อ ว้า ในเสียงวัวที่เมอ ลูกวัวแม่ วัว
คืนนี้มอบความความชื่นสุข จากแรกของนิยาย ที่นี่พระมหานครดินแดนธันวาคม พระมหานครธันวาคมนี้ก็มีองค์สมเด็จราชามกราคมพร้อมด้วยองค์ราชินีกุมภาพันธ์ทรงครองเมือง หลังจากอภิเษกสมรสก็มีฟ้าชายมีนาคมเป็นสักขีพยานรักแล้วก็ฟ้าหญิงเมษายน เป็นผู้น้อง ทั้งสองในตกส่งไปเรียนวิชาอยู่ที่วัดของท่านอาจารย์ฤาษีพุทธปาคม ก็เรียกว่าวัดมิถุนายน เรียนในวิชากรกฎาคมจนจบสาขาสิงหาคม ไปเจอกับบุตรของจอมยักษ์กันยายน มาจากเมืองตุลาคมชื่อว่ายักษ์พฤศจิกายน เสนอนิยายการแสดงเรื่องมนรักปฏิทินครับ มันพี่เลือนั่งทำไม ขึ้นกับร้อยหาเนื้อ ไปเดี๋ยวเล่นนั่งหอเล่นนั่งนี่ไปเป็นไหนนั่งไม่เครียด คนที่ไม่เครียดก็บอกว่าเป็นคนที่มีอายุยืนอันจริง คืนนี้พี่น้องท่านผู้ชมที่มานั่งคืนนี้ด้วยความรักกันทั้งปีมาให้กำลังใจนายนั่งอ่าเนอะ ด้วยความเป็นห่วงทั้งปี คนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ง่วงไม่ควรนั่งเลยกันเรียบร้อย เราลงไปข้างหลังใต้รู้กันอย่างเสียพี่น้องอยากใต้รู้กับนายนั่งตอนเดียวจบนั่งเลยผมลงไปใต้ข้างหลังอย่ารีบครับนะครับ แควนแควนปันแต่ เด็กเดียวเด็กดีกี่ใต้รู้กับนายนั่งตึงกูกับแกไปเดินไปกินข้าวมันกับแกไปยิงไปใต้รู้ หาดูเดินตามเป็นยานมาตึงเด็กกันตาวิทได้มาตึงตามกูตามเพื่อ
อันเป็นบอลนั่นเลยไหม
ลูกเคยไม่รอคุยตีว่าปลอมไปแล้ว
อันเป็นบอลนั่นเลยไหม
กูว่าเด็กเกิดดงอ้อมว่ะ สักเดียวไปปักหนึ่งกูว่าไปพอแล้วสักปักแล้วมาลา ป้าเปื่อนมาเต็มชาติทีนี้อยากเปื่อนมาเต็มหมด
บอเนี้ยมาได้คนด่าบอได้ว่ะ มาเร็วเร็ว
หันอยากมาโอ้กูเชื่อแล้วก็มาเด็กชนะนี่ซอยชาราดวงอาทิตย์ไปร้อยแค่แดด หันเนอะ สักเดียวใจแมวบ่ตอนนิดมา มาห้ามเด็กกัน
ไปว่าผีก็ใส่อะผีก็เล่นนั่งให้เล่แต่เดี๋ยวปาตีมั่งในดือก็เพื่อเรียนไปเลยอย่าไปว่าผีก็เล่นนั่งให้เล่
หันมึงเห็นร่างๆมั่งลูกอ๋อ กูปลาเจ้าก็เรียกว่าเด็กเลย หันเนอะ
มึงเห็นร่างๆมั่งไหมอะลูก
ว่าไม่เลยเปล่า
ไม่เกว่งเกว่งวงเวงเลยมั้งเนี่ย
ว่าไม่เลย
แม่เอ้ยแม่จ้าลูกเอ้ยจ้าเลย
ว่าผมนั่งนี่ก็ไม่ใจจ้าน้องพอ ถ้าจามต้องนั่งระมังเนาะ ไอ้เตี๋ยวเปรกเปรกไป เรื่องเรื่องเตี๋ยวก็เตี๋ยวรู้แต่เตี๋ยวสั้นตัดมาจริงจริงมากูจริงแหวดแหวดด้วยความรักเป้ ก็ไม่ควรเดินมาแต่นี่ก็เมาก็ไม่ล้น
อย่าดูขึ้นแล้วเถอะ ว่าตำตายยังอยู่เหมือนนั้น
จริง แต่หลังเตะมวยตายโอ้มว่าจัดเล่นอยากนั่ง เออวันคืนก่อนวันก่อนนานเลยเนี่ยปีลูกเด็กเราก็ไม่ดังแต่เลย
อ่านเด้อ
เด็กเรานั่งเดียวไปยังไม่ได้รู้จักกันมาที่ไปเล่นที่จังหวัด
หวน
เออไปเล่นปัตตาลุง แต่กูไม่บอกว่าจังหวัดไหนนะมันนี่เที่ยเจอ ไม่บอกคืออย่าบอกหรอกปัดลุงบ้านกูนี่มันกูเกิดไปย่อมอย่างไร ตุ้มกูไปเล่นปัดลุงเนี่ยกูไม่บอกว่าจังหวัดไหนกัน จะเจอตาโอ้งกูว่าเรา อ่านเออไปเล่นไปเล่นเออไปเล่นที่ปัตตาลุงมึงว่าป้าเบี้ยมาตั้งเหล็กนั่งไม่ตันครึ่งจอเร็ด ป้ามานั่งตึงหน้าลูกเนี่ยเตือน นั่งเอาเลยที่มันจะหล่อมืออยู่ตั้งรูมันรูจอน เรือที่จับมือที่เรือที่ไอ้ไรแก่จังยังไม่ตาวันนึง ฮะ จับมือที่ที่เรือที่ จับมือที่ถึงควรไม่เล่นตีเหมือนซอยกูไปนั่งกินน้ำอยู่เลยถึงไอ้โกกหรือที่ไอ้อ่านเออ หล่อมือมาตั้งมันมากำเอาก้อยกูนอกหรือที่ โอ้ร้อยนะก็หรือที่นะมือเล็บรุดแล้วนะ โอ้มาเจ้าหรือที่ใจมินเหนียว อันเนอะ ร้อยไตคุณโมนุกนี่มึงว่าคุยเลิกแล้วนั่งเลยกันอย่างกับคุณบาดี เรามวยไตยกหรือที่มันจะลุนหรือที่ ก็มาเต้ามากัดว่าเราที่ที่ อะไรถึงปรีด อันเนอะ เรากัดครูไว้ครูมึง
เฮ้ย วันนี้ข้าจะไป วันนี้ยอดทองไปกับข้าด้วย ไปไปไหนครับไปฆ่าคนไง ผมอย่าไปกับพอดีต่อเจ้าเก็บเก้าอี้ก็เหลา มึงไม่สู้ใช่ไหมทอง ไม่สู้ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่โจ้แต่ว่าคือมันมันมันไม่อ่านนั่นเหมือนกันแหละบริษัทเดียวกันแหละขี้คลาดจำกัดกันแหละ เกิดมาไม่สู้คนมึงไม่บัดสีหมาแล้ววะ กูถามหน่อยสมมติเด็กวัยรุ่นวิ่งมาถึงเตะหน้ามึงในงานมึงจะทำไงอะลอมกับ โอ้ต่อไปได้ แม่เนี่ยเด็กชัดเสียยกขึ้นลำตัวล่า สรุปว่ามึงไม่สู้ใช่ไหมทอง คือผมบอกตรงๆกับว่าผมกับเรื่องรบเปือนนี่ผมก็ตัดยางแข่งจอกครับ ทำไมไม่โซ่ครับ แต่ไม่โซ่กับไม่โซ่ปักตัดยางแข่งจอก อ๋อกันกูโซ่กูปักแข่งจอกครับ แรงยากกับคนผ่านจริงโบเราเนี่ยเกี่ยวปรำไม่แค่ไม่ได้เด็ดขาด คือทีนี้เราโยกันด้วยความรักอย่าไปเครียดบ้านเมืองเราอยู่กันด้วยความสามัคคีเมืองนครจะได้มีความสุข อันนั้นท่านนายกแกบอกแล้วแกจะสร้างเมืองนครนะหยิกตันหาดใหญ่หยิกตันสงขลาหยิกตันเกลียงไม่ได้เมืองเราก้องดีกันลุยจริงเหรอ เพราะฉะนั้นอย่าไปปรำกูกับไปโต้นกูไม่ขอบแล้ว ไม่ขอบเพื่อวันนี้ไปในลาดมันไปบอกเมกาว่ากูหลักดมของมึงเลยสิปริต แต่กูหลักดมก็กูดอยมันก็เห็นเมกาว่าดมตองยิบ ตองยิบมันจะมึงยิบแล้วค่อยยิบไปละ แต่งจ่าปริต รวยไรมันเตียวกิดปริต จริงกูไม่เคยลักของใครนะกูบอกเสียเดียปริตเดลักแกล้งแกล้งไอ้ช่วยต้องกูจอบมึงงั้นกูเคยลักของใครกูดอยเห็นวันนี้มึงไปหิ้วลูกมวงมาเจ้ยตรองตุ้งกูตามเร็วว่ามวงไรแม่กาว่ามวงแก้วก็กูเอามาแล้ว แก้วของกูล่ะ
งั้นโตกันกูยอมรับ แต่มาแล้วกูมาด้วยกาต้องไม่กอบกอบปรีได้เลย อันมึงแล่แค่วันนี้มาแต่รุ่นรถปรีอยู่รุ่นตรงน้อยแต่ปอนส่วนปักมา กูใจว่าเวใจมันในปั๊มปอนส่วนปักตรงนั้นไอ้โต้เขาว่าเวไม่ได้ก้นตกตกควาลันลันวะ ต้องเออเวไม่ได้ควายลงบนหัวมึงแล้วควาลงบนหัวกูปลื้นในปั๊มมันรู้เห็นเขียนว่าปั๊มป้าทอง ป้าทองไม่ปลื้นกันเชียงลงบนโต๊ะกันเลยเตือดร้อนกัน ไม่ใช่ทองดี ใครกอบไปต้องกูก็จะอยากกบกบปรีได้ได้ต้องไปเตะวันเดือนสิบแต่เดินอดพี่กันอยู่ข้าวกันไม่ได้กิน กูว่าต้องเออมึงป้ามกูไปกินข้าวบ้านพี่น้องมึงที่ มันจะมันป้าแล้วพี่น้องกูที่ไหนในเมืองโคนแต่กลางลาดว่าอิดไม่ใช่แม่แต่ยามึงเออ ตรงน้อยที่เขาเขียนว่าบ้านตรวจทอง แต่งใต้โหมาสักที ไม่รู้ตรวจไหม บ้าเดี๋ยวแล้ว เปิดเจอเปรต สร้างแต่บาปบุญไม่ทำเลย คนเราทำบุญแต่มั้งเนี่ยสร้างบาปเลยนี่พวกเราซื้อบนชนพวกเราขนาดที่ละพินตลอดตั้งพี่น้องก็มารวมมือทำบุญกัน คนเราอยากจะทำแต่กรรมอยากทำแต่บาปแต่วันที่กูทำบุญมึงไม่เห็นนะ วันนี้กูไปวัดเสมาเมืองแกงไหลไปตั้งสองชั้น พอตานั้นไปเห็นกูอิวจันควรไหลรองตันว่าก็เลยแก ยมจะให้ฉันหรือไม่ให้ฉัน แกงคั่วอะไรหรือเปล่าขูดมาขาวขาวรูดมาขาวขาวแกงใส่พร้าวไม่เอ่ยอย่ามาทำเฉยอย่ามาทำเฉยแกงถึงเคยไหมเนี่ย นี่มันปลาไหลหรือว่างูน้ำตักมาสองชามพูนอย่าไหลสูนเพราะแต่หัวกา ปลาไหลไปในเม็ดไหลไม่มีเกล็ด ไหลมีเกล็ดได้ไง แกงไอ้ไรไหวปลากูน้ำมันนะเล็ดติดปรีด แม่มแกงกูน้ำไหวปลา ลำบากกรันเนอ อันวันนี้ไปนั่งร้านอาหารครัวอันดามัน ไปนั่งครัวอันดามันมึงสั่งให้เรื่อยเกี้ยนเมนูให้เจ้าร้านเหลียวเกี้ยนเกี้ยนเหลียววิ่งออกจากร้าน กูสั่งข้าวผัดรวมมิตรทะเล เดี๋ยวเทรนวิ่งออกจากร้านกูหยิบปากกามาเขียนเขียนสั่งข้าวผัดทะเลแต่เขียนเขียนปากกาไม่ติดกูตามเด็กซื้อปากใจไม่ติดอีเจ้ามันว่ามึกมด เดี๋ยวมึกมดแล้วจอยเดี๋ยวปัดกับตีใช้แต่กุ้งกี่จอกูมากินนะ คนแรกมึกปากกาดู บาจุนเลยกูแหละปรำจนกูนูแค่ข้าเดี๋ยว ทำแรงอยากนี่ก็ก็ทำใจได้ อันนี้เดี๋ยวกูเครียดนักหน้าคนเรามาแลกแล้วปืออันจังว่าไปซื้อรถแล้วเราเขามันไปซื้อรถแล้วเออไปซื้อรถแล้วรถไรของมึงอะรถโกวีไอ้ไรวะโกวี วีโก้มาโกวี โกวีน้อยโกวีที่ใกล้ปักก็รัดว่าอิดนะ รถแกใกล้ๆกูหนูยังกันหนึ่งเลยเอามาต้องรถร้อยรถอีซู ยอนิสสัน เดี๋ยวนิสสันเห็นว่ากล้องอีซู นั่นอีซูน้อย